การที่ใครคนใดคนหนึ่งจะมาได้ประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดาเนี่ย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ บุคคลนั้นต้องมีบุญกับพระพุทธเจ้า เพราะพระศาสดาตรัสไว้เนี่ย ในเหตุ9ประการ ของผู้ที่จะ ได้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย ในธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ย พระศาสดาว่า เขาจะได้ประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดาเนี่ยด้วยเหตุปัจจัยเดียวเท่านั้นใน9ประการพระศาสดาบอก การที่ไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัยในการประพฤติพรหมจรรย์เนี่ยมี8ประการ การที่เป็นขณะที่เป็นสมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์มีเพียงประการเดียวเท่านั้นพระศาสดาบอก การที่ไม่ใช่ขณะไม่ใช่สมัยในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ ก็คือ บุคคลคนนี้เนี่ยไปเกิดเป็นสัตว์นรก เนี่ยประการแรก ถ้าไปเป็นสัตว์นรกได้ประพฤติพรหมจรรย์ได้ไหมโยมแม่ ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ ถ้าไปเป็นเดรัจฉานได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ถ้าไปเป็นเปรตวิสัยได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ถ้าไปเป็นเทวดาที่มีอายุยืนยาวนานมาก จะได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ ถ้า ไปเกิดในปัจจันจะชนบท พวกมิลักขะไม่รู้ดีไม่รู้ชั่ว ไม่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาของพระศาสดาอยู่ในประเทศนั้นจะได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ เกิดมาตัวเองเป็นคน มีมิจฉาทิฏฐิมีความเห็นผิดมีความเห็นวิปริต จะได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์เนี่ย6ประการแล้วเห็นไหม ประการที่7คนนี้เป็นคน บ้าใบ้มีปัญญาทราม มีสัญญาวิปลาสจะได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ ประการที่8เขาเป็นผู้มีสติดีมีปัญญาดี สามารถที่รู้อรรถแห่งสุภาษิตทุภาษิตของพระผู้มีพระภาคได้ แต่ ไม่มีพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จบัติขึ้นในโลก ธรรมวินัยของพระศาสดาไม่ถูกประกาศไปทั่วโลก ไม่มีพระศาสดามาแนะนำหนทางเพื่อความพ้นทุกข์เพื่อมรรคผลนิพพาน จะได้ประพฤติพรหมจรรย์ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์8ปัจจัยแรกเนี่ยพระศาสดาบอกว่าไม่ใช่การไม่ใช่ขณะในการอยู่ประพฤติพรหมจรรย์ เหตุปัจจัยเดียวเท่านั้นที่เขาจะได้ประพฤติพรหมจรรย์ คือ พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จบัติขึ้นในโลก เป็นพระอรหันต์ตรัสรู้เองโดยชอบ ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะ เสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลก เป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า เป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเป็นผู้เบิกบานแล้วเป็นผู้จำแนกพระธรรม พระตถาคตพระองค์นั้นทรงทำโลกนี้พร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลกให้แจ้งชัดด้วยพระปัญญาอันยิ่งของพระองค์เองแล้ว ทรงสอนหมู่สัตว์พร้อมทั้งสาวพราหมณ์เทวดาและมนุษย์ให้รู้ตาม ทรงแสดงธรรมงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุด ทรงประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอรรถะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิง ตถาคตก็ได้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้ว ธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองไปทั่วโลกแล้ว และเขาได้มาเกิดเป็นมนุษย์ในมัชฌิมชนบท ในประเทศที่มีภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา มีคำสอนของพระศาสดาประดิษฐานอยู่ เขาก็เป็นผู้มีสติดีมีปัญญาดี ที่สามารถจะรู้ทั่วถึงอรรถรู้ทั่วถึงธรรม สามารถที่จะเข้าใจอรรถแห่งสุภาษิตทุภาษิตของพระผู้มีพระภาคได้ คนคนนี้จะได้ประพฤติพรหมจรรย์ เนี่ยเหตุปัจจัยเดียวโยมแม่ง่ายไหม
ไม่ง่าย
ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะโยมแม่ แต่คนนี้ต้องมีเหตุปัจจัยมีบุญโยมแม่ว่าเป็นคนมีบุญไหมที่ได้มาเจอศาสนาพุทธศาสนา
มีมาก
เป็นคนมีบุญโยมแม่ เขาต้องมีปัญญาถูกต้องไหม และในจักรสี่ประการพระศาสดาก็บอกว่าเขาต้องอยู่ในประเทศที่เหมาะสม อยู่ในถิ่นที่เหมาะสม เขาต้องได้คบสัตบุรุษเห็นไหม ได้คบสัตบุรุษก็คือตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือสาวกของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ประกาศศาสนาของพระศาสดา ประการที่สามเขาต้องตั้งตนไว้ชอบ ตั้งตนไว้ในธรรมที่เป็นกุศล ประการที่สี่เขาต้องเป็นผู้มีบุญที่ได้ทำไปแล้วในปางก่อน เห็นไหมการจะได้มาประพฤติพรหมจรรย์ในศาสนาของพระศาสดา เป็นของคนมีบุญมีปัญญาอยู่ไหม และในมหาปุริสวิตก8ประการที่พระศาสดาตรัสกับท่านพระอนุรุทธะและภิกษุทั้งหลายพระศาสดาก็บอก พรหมจรรย์ของพระศาสดาเนี่ย เป็นธรรมของบุคคลผู้มีความปรารถนาน้อย ไม่ใช่ธรรมของบุคคลผู้มีความปรารถนามาก เป็นธรรมของบุคคลผู้สันโดษ ไม่ใช่ของบุคคลผู้ไม่สันโดษ เป็นธรรมของบุคคลผู้สงัด ไม่ใช่ของบุคคลผู้ชอบคลุกคลีด้วยหมู่คณะ เป็นของบุคคลผู้ปรารภความเพียร มิใช่ของบุคคลผู้เกียจค้าน เป็นของบุคคลผู้มีสติตั้งมั่น มิใช่ของบุคคลผู้มีสติหลงลืม เป็นของบุคคลผู้มีจิตมั่นคง มิใช่ของบุคคลผู้มีจิตไม่มั่นคง เป็นของบุคคลผู้มีปัญญา มิใช่ของบุคคลผู้มีปัญญาทราม เป็นของบุคคลผู้ชอบใจในธรรมที่ไม่เนิ่นช้ายินดีในธรรมที่ไม่เนิ่นช้า มิใช่ของบุคคลผู้ชอบใจในธรรมที่เนิ่นช้ายินดีในธรรมที่เนิ่นช้า เนี่ยมหาปุริสวิตก8ประการที่พระศาสดาตรัสกับภิกษุทั้งหลาย ว่านี่คือคุณลักษณะ ของธรรมวินัยของพระศาสดา